กำลังเริ่มสิสุกแล้ว เพิ่นลงมือตำเองเลยเนาะ คือสิเค็ม
พร้อมหน้าพร้อมตามัน
โอ้แซ่บๆพี่น้องตอนเที่ยง
ผู้นี้ครูแก่
เปิดภาพมากะ อ้ายเก่งเพิ่นสิปิ้งปลาพี่น้อง สบายดีเด้อ
สบายดีค่ะอยู่
เลย เพิ่นกำลังจับปิ้งปลาเนาะพี่น้องเพิ่นปิ้งปลาดุกกับปลาข่อ เพราะว่าทางแม่เพิ่นแหงให้
อืม
<laughs> แล้วเพิ่นก็สิปิ้งเองเนาะ
แม่น
ปลาดุกธรรมชาติเนาะพี่น้องบ้านนี่ก็พอได้กิน เฮาหมัก กระเทียมแป้งนัวเนาะ
อืม
เพิ่นสิมาปิ้
เกลือแป้งนัวน่ะ
งเลยเนาะ
ปิ้งเลย
พี่
ไม่ผ่าน
แม่เพิ่นดังใส่เตาเนาะมื้อนี้ เพราะว่าปกติเพิ่นก็สิใช้ไม้ใช้อันนั้นพี่น้องถ่านนี่
นี่ ขึ้นมาดังป้าวันนี้แล้วมันเป็นฐานไม้งานนี่เป็น
แม่น บ้านนอกเฮานะพี่น้องมีแต่ใช้พื้นต้นใหญ่ๆแบบนี้แหละเนาะ มันนานกุดเดะ
นั่นเลยนะ
ฮอดมื้ออื่นยังบ่ดับบางทีก็
แล้วเขากลุ่มบัน
อันนี้จักเพิ่นซื้อเป่าเท่าใดเนาะถ่านเนาะ
จักเลย
มืดพี่น้อง
ก็สิบ่แพงเท่าในเมือง
ผมจักว่าเป่า30บ่หรือ25
ประมาณนี้
เป่าเขียวเนาะ
อืม
ถ่านเป่าเขียว
มันบาเด้อ
สิเอานี่มาปิ้งใส่ เด้เพิ่นปิ้งแหละเพิ่นไปล้างไม้ปิ้งมาเนาะ
แม่
บรรยากาศรินฝนรินคือเก่าเด้อพี่น้องแม่นช่วงนี้เจ้าอันพายุเนาะ
ฝนลิ้นเบิดมื้อเลย แม่นพายุเข้าแล้วฝนลิ้นแล้วนี่
แม่น คือสิพายุฝนเพราะว่าปกตินะ อยู่พุ่นก็มีแต่มืดครึ้มเนาะตัวบ่ได้ตก
อืม
มีแต่บัดนี้ถ้าเมือเรือนไปเวียกก็ซื้อเสื้อกันฝนแหละพี่น้อง ย้านบ่สบายเนาะยามเช้าก็เป็นไข้มาแฮ่งยาก
ปิ้งปลาเอานี่แหละตำมักแตง
ปิ้ งไว้เนาะสิไปตำหมักแตงก่อนบัดนี้
แม่นเผื่อปลาสุกพาไปตำมักแตง
อ้ายเก่งเพิ่นก็ สิมาซอยอันหมักแตงเนาะสิมาฝักหมักแตง
แม่น
มาฝากมาปูหนัง อ่ะดูเอาเนี่ยเอาเด้อ
อืม อ่ะถามถามเด้อ
โอเค
ไปเอาน้ำก่อนแป๊บ
เอาสิมาใส่อันนี้ก่อน ย่านอันนั้น มันตำบ่อยากแหลกตามบ่ใส่ เอาปิ้งปลาไว้แล้วก็มาตำแตงเนาะ ยังบ่ทันตำดอกค่ะให้ปลาเริ่มสุกพู้นแหละเพราะว่า ตำไว้ผัดย่าน มันบ่แซ่บเนาะมันเริ่มคลายเครื่อง มานั่งแบบได้ต่ำๆเลยมื้อนี้ ขึ้นมาแต่แซมหน้านะพี่น้องแซมทั้งแซมทั้งดำหั้นแหละเพราะว่าหม้องใดมันห่างมันบ่ขึ้นหั้นนะ เฮ็ดนาเนาะฝนตกใส่แล้วก็เลยบ่งาม เราก็เลยว่าเออพากันมา ว่าทางอ้ายเก่งเพิ่นก็ ขอลาเพิ่นเลยเพราะว่ามื้ออันเข้าพรรษานะเพิ่นพักเวียกให้เนาะ พอดีตรงกับมื้อพัก เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ ก็เลยว่ามาช่วยเพิ่นก็บ่มีคน ตำบักเผ็ด อันนี้สิเป็นหมักแตง ซื้อมาในบ้าน หมักแตงเขียว
อ่ะป่าบ่
อือฮึ เออ บ่ออกเบิดเลยบ่
บ่ใส่แล้ว
คือบ่ออกเลยนี่
บ่ออกก็ได้
หน่อยหนึ่งเนาะ ได้บ่
ไปปาดถ้ามันแมงออกแล้วบ่
อืม
อ่ะบ่ปาดก็ได้
บ่ แบบใส่ไปนั่นเลยบ่
อืม
เอาซะ ลองล้าง แล้วก็สิปาดตัวนี้
ปาดออกมันแมง
ปาดบ่
แม่นปาดแมง
มันแม่นแหละปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
บ่ได้ขมน้ำแตงคือสิหวาน
แตงมันบ่ได้ใส่หยังว่าคือแมงเนาะ
แม่น
ลืมพริกป่าข้างหลังว่ะ
โอ้ยกำลังขึ้นพอดีแหละ อ่ะ
อ่ะ นี่ ตามแล้วแหละ
ได้แค่นี้
ใส่ยังไงละ
ใส่แป้งนัวแล้วก็มาปลาแดกเอ้ยเอาผิด
อันนี้ว่าเนี่ย
เกลือ
เอออย่าใส่หลายได้เกลือ
เรายังบ่ได้ใส่ปลาแดกซ้ำ
มันเค็ม
แดกเด้อันนี้ก็ไว้ไปกิน
ผักให้เจ้าคิดเอง บ่ต้องปอกกาบก็ได้มันหมักแตงบ่ได้แก่
วิธีของอ้ายเก่งเพิ่นมักกินแนวนั้นเพิ่นว่า
เพราะหมักแตงมันบ่ได้แก่
เวลาเราหยำมันแซ่บเนาะ
แม่มันแหลวครับปอกกาบมันเป็นเนื้อแล้วบ่มัก
ตำ
ส่วนหลายบางร้านส่วนหลายเพิ่นตามเพิ่นก็บ่ได้สู่ปอกดอก
เขียวๆอยู่เนาะไปซื้อกะ มันจั่งมีรสชาตินัวมาจาก
ไม่ว่ามันสิกรอบต่างกัน แล้วแต่ผู้มักนั่นแหละ
แม่น เปลี่ยนเครื่องพี่น้องมากะเพราะว่าเช้านี้ก็นุ่งตัวนี้แหละ มันอันนั้นบ่ได้เอาเครื่องมาหลาย มันฝนตกอิหยังเนาะมายากพี่น้อง
ว่า คือว่าแบบฝนสิบ่ตกก็เลยนุ่งดำน้อย
แม่น อันนี้ค่ะฝนตกมาแล้วก็พอดีเลย
เฮาลงเฮ็ดเวียกบาดใดก็ได้ถ่ายชุดใหม่บาดนั้นเนาะมันเปียก
แม่น
มันก็เลย ยากเปลืองสุดก็ได้
บ่ไปพริกตา
มีผิดรถ ไม่บ่ <laughs> ไม่เติบได้ฮะ
แม่นบ่
เออพอดี
พอดีธรรมดา ผักเฮาภายเนาะ
แม่นทาน
ปิ้งปลาแบบธรรมชาติ ปิ้งปลามาจากทุ่งนา <laughs> ปลาดุกกับปลาขอ
ปลากะในทุ่งนาลุ่มนี่แหละนี่
แม่
ในบ่อนทางเฮา ลุ่มเฮาดำนาลงไปนี่ และ
ถ้าเฮาบ่ได้มาเวียกนี่ก็เฮาไปใส่ในเบ็ดก็พอได้
ได้อยู่คือกัน คันมาช่วงว่าฝนตกเพิ่นใส่ทำอิฐหั่นปลามันสิหลายอยู่
แต่ว่าอันนี้
เดี๋ยวนี้มันก็บ่หลายในลุ่มนี่ แต่ว่าพอได้กินนั่นแหละบางอื่นก็มีอยู่
แม่
เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาไปใส่เนี่ยมันไกลแล้วก็ได้ คันสิมีเวลาใส่ก็ในหลุมมันนี่แหละ
อืม
เผื่อมื้อก็สิได้ใส่ดอกจักเทื่อ
<laughs>
ลองเบิ่ง สิได้หรือบ่ได้บ่ฮู้เพราะว่า เฮาบ่ได้มาใส่โดนเขาเจ้าใส่นะ
อันนี้ใส่บ่หน่อยหนึ่ง
ใส่จั่งแซ่บ เคยใส่อยู่บ่
ใส่ ตำบักหุ่งก็ใส่แซ่บเลย
แม่น มักใส่ตำบักหุ่งก็ใส่
กินกับข้าวปุ้นกินแซ่บ
มักใส่ได้ นี่นะ ใส่ ปีนะ
อืม
ผู้มักผู้บ่เฮ็ดหยังก็ได้ มักไผมักมัน
อืม
แตงนะตอนใหญ่ๆ
มันจังแซ่บบ่
แม่น
ปลาแดกนี่ใส่หน่อยหนึ่งเนาะอย่างเค็มเนาะ ใส่บ่
ไม่ใส่
ปลาแดกหน่อยนึงเนาะ
ใส่โลด
บ่เค็มดอก
ให้เราตำเท่านั้นนะเราให้มันตำเองโลดแล้วอะ เพราะว่าเรามักแบบว่าซอยกาบ
<laughs>
แล้วก็
อืม
ตำก็ กินเผ็ดบ่ได้คือกันนะแล้วก็กินหวานบ่ได้
แม่น เอากับบ่ใส่แล้ว
นี่แหละ ใส่น้ำ ป้าสิตำเบิดนี่บ่นี่
อ่า
สองหมากกินบ่เบิดแล้ว
เอาคือปาดเบิดจ้ะ
สั่งมันเอาไปฝากกินได้ ปาดบ่มักหิ้งน้อยว่าอะไรก็ได้
แม่น
มันเป็นแบบ <laughs> แล้วเหลว
มาแตง แค่แหละ
นี่จะตามนั้นแหละ
กำลังปิ้งปลา
หรือว่าเป็นน้ำกินผู้เดียวบ่ตามผู้เดียวเฮ็ด กิน
หมักไว้ได้กำลังน้ำ
บ่คือหมู่
ฝนรินเนาะพี่น้อง พายุจะสิจักมื้อจักเช้า
ในมัน บ่เอามันเป็นในกินก็
กินอีกบ่ พอเนาะ
อ่อนบ่
ออกมาเห็นก่อน
เอาละ ตามท้องหมากของเขาแหละ
แม่น
อันนี้เอาไปปาดกินครับแก้ม หมักแตงมันน้ำหลาย ตามก็แบบบ่ได้ใส่น้ำมีน้ำอยู่แล้ว
นี่น่าเป็นโต
มันเป็นแนวหมากใหญ่เนาะ
นี่มาตักตำมักแตงเนาะ ว่า อันนี้สิเป็นตัวนั่นเนาะไปกินกับ
แม่น
ไอ้เก่งเป็นคนตำมื้อนี้ แซ่บๆเนาะ ใส่เพชรสองหน่วยเพราะว่าอันผู้เฒ่ากินน้ำเฮาก็เฮ็ดพอดีกิน แต่ว่าสีสันน่ากินแฮงเนาะ
ไป
ปิ้งปลาก็สุกแล้ว
เออไปเอาปิ้งปลาวันนี้เนาะ
โอ้สวนไปปิ้งปลาบ่เอาพุ <laughs> ปิ้งปลาก็สุกเลย
เออจะเอามาแล้ว เนี่ยแล้วแล้วแล้ว
สุกเลยบ่
แล้ว
ปลาติดตัว พี่น้องคักอันนี้เนาะ
นี่
นี่ แหมๆเลยสี่ตัว ปิ้งปลาดุกกับปลาคอ มีแต่ไปกินแล้วบัดนี้เนาะ
กินข้าวเพลนำกันได้พี่น้องเด้อ
แซ่บเนาะ
ตำมักแตง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กับปิ้งปลา
มากินเนาะเห็นแล้วแล้วก็มากินมื้อนี้
พร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้
สองคู่
ตำมักแตงเหรอ
สองคน เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นเนาะแต่ว่าบ่ได้เห็นจักเทื่อเลย
สองคู่
ก็เลยว่ามีเวลาก่อนเด้อว่าจังถ่ายให้เบิ่ง
เออ
เพราะว่าปกติก็มีแต่เฮ็ดกินเนาะบ่ได้ถ่ายตอนกิน
ถ้าเด้อแซ่บๆพี่น้องตอนเที่ยง
คู่นี้คู่แก่
ข้าวเขารู้ส่วนเชิงวิ่งปลา
นี่ค่ะ
ตำมักแตง
อิหยัง
ปิ้งปลาดุก
ย่างไปก็เห็นเลยปลาคอน
หาพันปลาดุกในไหนาเนาะนาหลุมปลาสดๆเลยขึ้นมาจากไหนา
เพิ่นใส่เบ็ดคือสิได้เนาะ
ได้
เพิ่นกำลังอันเฮ็ดหยังเกาะ ลาวเบ็ดบ่
อยากเบ็ด
แยกเบ็ด จะสิได้อยู่บ่ดอกเนาะ
ไม่ไปได้
ได้อยู่ที่ฝนตก
ที่เรื่องเนี้ยเนี่ยเบ็ดป่า
ไปลืมเหมือนหมู
อยู่ทางในมัน
ว่ามันสงกรานต์เนี่ยมาเอาไปเล่นเบิด
เล็กน้อยก็อยากใส่
หลานมันเคยมาเอา
เอาไปใส่แล้วบัดบกเก็บเมี่ยนล่ะ
มาขอ
ใส่ลงไปเลย
แล้วก็ให้
พระเลย
หลานเนาะมาขอแล้วก็ให้ ไปใส่ อันสี่บ่ให้ไปแห้งที่ส่งเสริมเขาเจ้าขี้ข้านเนาะเขาเจ้า
เล็กน้อยเนาะ
ที่รู้เองน้อยก็
รู้จักเฮ็ดเลย
แม่
ลูกไปใส่ว่า ปลาเข็งสองสามสี่ตัวมันคือ เที่ยวแหละ
แม่ก็หัวอยู่
ตามนั่นน่ะเด็กน้อย มันจักหากินเนาะแต่เบ็ดตามนั่นแหละ มวนยังใส่ท่านได้เป็น
ม่วนแหละหาปลาแล้วมันถีบเอ๊ะ
อยู่ทาง พุ่นมันฮู้จักซำนั้น มันก็บ่ฮู้เนาะ
หาจะดักยันมาจักแนวหาจะดัก
หาบ่เป็น มันหายาก
ที่เดือนนี่มัน บอกกินหรอกปลาดุก
แถวพุ่นปัญหาอย่างยากเลย
มันปลาคอ
ขี้กระเดือนบ่อยากมี
ดูคนอย่างที่ก็รักหลายอยู่ที่รักแท้นะ ก็คือรักแท้
ก็จะเอาขี้กระเดือนนั้นไปใส่เนาะ
จะเบ็ดปลาดุกนี่ที่รัก
จะดักมันก็เคลื่อนมือ
มันกินดีกว่า
หอยก็เก็บมาเต็มรถไถ
หอยอ่ะ
ถึงแล้วรถไถ
ไปเก็บเถื่อเดียว หลังจากที่ขึ้นมาเมื่อวานนี้นะ ลงไปอีกห้องหนึ่งและอีกถังหนึ่ง พอดีเป็นสี่ถังเก็บเถื่อเดียว
มันเป็นศัตรูเขา แล้วเก็บไปบ่ได้
เฮาก็เก็บขึ้นมา
กัดกกเขา กอดกกเขา
หากระดำบางเมื่อวานนี่มาเมื่อนี้นะขาดที่เบิดแล้วบางเป็นเพเวิร์นเพเวิร์น
น้ำเพียงไหนมันกอดเพียงน้ำเลยหอย
อืม หม้องใดมีน้ำแห้งอันนั้นเนาะ
มื้อแลงไปเก็บก็ได้ก็ได้
ได้มาแล้วมันเค็ม
เฮ้ย
เฮาเอาเฮาบางอันเฮาก็บ่ได้เอาขึ้นเนาะอันนั้น
มันบ่มีปีกคือมันมีปีกมันอยู่ในน้ำ
มันกัดบ่
ไวได้
น้ำไหลเลี้ยวน้ำเนาะว้าหอย
ไปไว
เอาแบบเอาใบไม้แบบไปล่อเพิ่นนะ สิไล่เข้ามาเรื่อยๆจนเท่าใบไม้ที่เขาไปล่อเบิด
อืม
ไล่เข้ามาอยู่หั่นแหละ คือแบบเขาไปใส่เบ็ดนั่นแหละได้กิน
มันจะไปแบบนั้น หอย ไปแบบไหลไวเลย
ระบบประสาท รับกินดี ไงนะ
เอารถได้
มัน
นี่ล่ะ
หูซึกมันเลย
อยู่ที่อยู่กลางหน้าเพิ่นก็ฮู้เฮาใส่เหยื่อ
มันหูซึกมันในปากมันอะไรมัน
เฮาไปใส่เหยื่อล่อไว้นั่น เวลาเฮาไปเก็บตอนเช้านั่นตัวมันคันเข้ามาฮ้อนปิ้นหน้าเข้ามาหาเบิด
เออ
ไต่เข้ามาน่ะ
ยังหลายคือเก่า
ออกมาบ่ทันหอดว่า
แม่นระบบประสาทมันดีแห้งเลย แบบ
มา
มันยามหงมันไปตามน้ำนะเป็นหู้กิน
ผู้มาบ่หอดก็บ่ทันหอดแล้ว
นะ
หอดก่อนก็กินก่อนเนาะ
สมมุติ เฮายามปุ๊บไปนี่ ย่างไปยามนี่ย่างกลับมาเต็มอีกแล้ว
อืม
แต่ว่าตอนเฮาเก็บแล้วคือบ่ได้เห็น
กลับไปกลับมาเนาะยังเห็นหลายคือเก่า
นะไว้
อืม
บัดอยู่ทางบ้านเฮาผัดบ่มี
บ่เอามาเลี้ยงบ่
<laughs> บ่ได้มีได้ชุมเฮาไปกายังได้น้อยเดียว
พระเจ้า
ไปกากันยังบ่ได้
มันมีอยู่หากบ่แพ้
มันเป็นดินทรายเนาะ
มันบ่แพ้กันเนาะ แล้วมันไม่แพ้นี่มีทำงานหรอ
ชุมเฮาไปงานมื้อแรก
ดินทราย
ได้หลาย
มันบ่มักอยู่
มีหากบ่แพ้นะ
มันหยะปากมัน
อันนี้ทั้งว่าเทกระโดดแท้
ได้
มันคือซีเมนต์มันยัก
ทะเลลายแบบนี้ไปเก็บถุงมือเลย
หยะ เกะขายเนาะ
โอ้เพิ่นก็แกะขายแถวนี้เพิ่นแกะขาย
เกะขายก็ได้เงิน ได้เงินได้
แม่น
กูบ่มีเวียกเฮ็ดก่อนแก้หาขาย
มันก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดปานใดนะอยู่พุ่นเนาะ
แกะอยู่พี่นั่นโลบ่แพงประมาณ
เจ้าหา
อืมบ่ต้องหา
5,000
วางหันมันขึ้นฮอด50เลยว่ามันอึด มันบ่อึดแต่นี่ก็ลงเลย
ยังจะแพง
ปลาเคยขึ้นสูงสุดก็ยังบ่ฮอดโลละ100พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าว่าโลละ100ได้
อันนี้ยังบ่ฮอดโลละ100ยังหลายเติบมันสิฮอดโลละ100โลอันโลนึงน่ะ
อยู่บ้านเพิ่นเนาะ
บ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งของร้อยจำจัก
มันก็ค่าเนี่ย ปูเนี่ยมันขึ้นมาเช้าเดี๋ยวนี้ลงมาหา
กระปูเพิ่นก็เอาไปขายสวรรค์ไปจ้ะ
ไปเบิดสวรรค์แล้วก็พระพนมฝั่งมุกดาหารฝั่งไทย
อืม อืม
ไปเบิด
บ้านเฮาบ่มีเนาะ
ตื่นเช้ามามันก็ซื้อแซวๆล่ะยาม
ออกมาขาย
อาหาร ป่าเนาะ บ้านนอกเขาเมือง ทั้งเอียนทั้งหยัง
นั่นเนาะ
นี่
ยำนี่ก็ประมาณเนาะ
แซ่บกว่าดอกปลาเขาเจ้า
ซื้อ
ขายมาจะเลี้ยง
บ่แซ่บเลย
ที่มันแบบ มันบ่มีรสชาติมันก็บ่ฮู้
มันบ่แซ่บ
นี่เห็นปลาธรรมชาติ
อันนี้มันเองมันนี่เนาะ
เคยไปใส่แต่ข้าวอยู่บ้านนั่นปลานี่ปลาดุกนี่ เมื่อก็ได้2 โล โลหักบ่แพง50-60 พัน โลน่ะประมาณ100ปลาดุกนะ
แล้วมือก็มีแต่ตัวบักใหญ่เนาะ มีตัวน้อย
คล้ายๆว่ะ
แม่ค้าคนจนเอาไว้กินเองมันงามมันบ่ขายต่อ
ตัวใหญ่พร้อมเนาะ
มาเข้าตลาดว่า น้อยเดียว
มอง
อ้วนแฮงเนาะ
ตัวนึงมัน20,000ขึ้นบ่
มันดูมา
เพิ่นซื้อมันก็สิถามได้ ปลา
อืม
เลี้ยงหรือปลานะคันปลาในธรรมชาติก็สิแพงกว่า
นุ่นลงดำหน้าซอยบ่น้องเออ อืม
อืม
แล้วเขามาปั่นเขากินรถนะ
เออ เขาเรียกเนาะ
มือก็คือจะไป
ตอนแรง
ฝนตก แล้วก็แก่มาหลดไหลหนึ่ง ว่าอยู่น้ำน่องอยู่ใต้
น้องดำหน้าวานเสียงรถปั่นเป็นบึนบึนบึน เพิ่ง
จ้างบักกี้ให้มาช่วย บักกี้จุดกันให้บักการทอกใจ
บริสุทธิ์เนาะบริสุทธิ์ ใส่มะขาม
การกระย้อนหมู่มันมาซอย ดึงซอยกันทั้งเทิง โอ้โต
แล้วก็คักมันสุกเขา
แม่
มันสุกเขาเอากัน
มีอย่างนี้
อืม
เขาก็ลุกลายปี ลุกเขาลุกดู
เบิดตำแตงกันนะ
ที่เรา
ห่างครับพันพื้นมาไว้ดัง
มากินข้าวให้เบิ่งพี่น้อย
อืม
แซ่บเนาะ
กินข้าวเที่ยงให้เบิ่งมื้อนี้นะ
เรียนกับตำหมักแตงแล้วก็ปิ้งปลาดุก
แม่น
อยากก็เรียกบอกพี่น้องอยากกันเด้อพี่น้องให้กินข้าว
อิ่ม <laughs>
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
แซ่บแซ่บ
กินอันตำหมักแตงเบิดเนาะอันนี้ประมาณนั้นที่เจอ3-4 หน่วย
แซ่บ มากิน กับ
อิ่มแหละ
หมาก็มานั่งเบิ่งหมาก็ได้
อิ่มแล้ว
ในปากมันก็
ไป
คือแบบ
นะกินให้มันเบิดเสียดาย
แม่ประคอง
ที่มาแบบ
มันเย็นมากมันสิบ่แซ่บเนาะ
ลองถิ่นที่เขา
จะคือบักโอเลย
มีให้กินหรอก มันนำกู
ที่มัน
กูมากินหัวมันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาที่บอกมันเอาเขาตัวที่
มันบ่แซ่บข้าวตู้ละกินของเก่าเลย
กิน
อันนี้ยังว่า
เขาเก่ามันก็
ไปทดเลย
เขาที่จำตัวนะแล้วก็จะกินไหมมันติ
มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่ง
เออ
อยากเบิ่ง อยากเบิ่งให้น้องราตรีกินข้าวน้ำปูน้ำยาให้เบิ่งแหน่หั่นว่ะ
เออ
แม่นตั้งแต่มาเนาะ
ก็บ่มีเวลาตั้งแต่มาสุดก่อนก็บ่มี
ปกติก็ มีแต่
เออ
เวลาแม่น
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ซื่อ
มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเลยได้มาถ่ายให้เบิ่ง
มื้อนี้ก็เลยมากินเนาะ
ก็โดนๆสิได้เข้าคลิปนำกันเนาะ
ติบข้าวก็ติบยังหยัง
อืม
แม่น
ก็บ่แม่นง่ายเพื่อสิได้เข้าเทื่อหนึ่ง
อืม
จะได้กันเมื่อปะเลยเนาะ <laughs> โดนๆจังได้มา
<laughs> เข้ากินเป็นที่ระลึก <laughs> คลิป
อื ม
แต่ว่าสิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ก็กินข้าวเที่ยงหั่นแหละ
ว่า เบิ่งคลิปหน้าว่าสิหาเส้นหยังเนาะ
บ่ายแหละ
อืม
เบิ่งไปนำกัน
โดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อเนาะสบายดีเด้อ
อืม
สบายดี